กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนี่คือรายการ Two Noob Final Fantasy Tactics Character Story ตอนที่ สี่ นะครับ ผมน้องชิบะผู้ช่วยของพี่อู๋วันนี้เรามีตัวละครตัวหนึ่งที่ได้รับความรักจากผู้เล่น Final Fantasy Tactics เป็นอย่างล้นหลาม แต่เป็นรักแบบชิงชังนะครับ นั่นคือ Argath ทาดอฟัส วันนี้เราจะมาดูกันถึงเรื่องราวพื้นหลังของ Argath และเหตุผลที่ทำให้หลายคนรู้สึกแหยงตัวละครนี้ เดี๋ยวเราไปกันเลย Argath ทาดอฟัส เกิดในตระกูลขุนนางทาดอฟัส ซึ่งครั้งหนึ่งเคยมีฐานะเทียบเท่าตระกูลเบโอลูฟ แต่ในช่วงสงคราม ห้าสิบ ปี ปู่ของเขาได้ถูกจับเป็นเชลย และเลือกที่จะทรยศเพื่อนเพื่อแลกกับอิสรภาพ สุดท้ายเขาถูกสังหารโดยทหารรับจ้าง เพื่อนที่รอดชีวิตได้แพร่ข่าวลือเรื่องการทรยศทำให้ชื่อเสียงของตระกูลเสื่อมเสียลง พ่อของ Argath เป็นคนเดียวที่ไม่เชื่อข่าวลือเหล่านั้น แต่เหตุการณ์นี้ทำให้ Argath เติบโตมาด้วยมุมมองที่ยึดติดกับฐานะชนชั้น เขาเชื่อว่าขุนนางมีสิทธิ์เหนือกว่าชาวบ้านธรรมดา และมักแสดงออกถึงความดูถูกต่อผู้ที่มีฐานะต่ำกว่า คำพูดเปิดตัวของเขาในเกมคือ ไหนลองดูซิว่าพวกเลือดสามัญชนจะทำอะไรได้บ้าง ซึ่งสะท้อนถึงทัศนคติของเขา Argath รับใช้มาร์ควิสเอ็มดอร์ แต่เอ็มดอร์ถูกภาคีอัศวินแห่งศพจับตัวที่ทุ่งมานาดาเลีย Argath หนีรอดมาได้และได้รับความช่วยเหลือจากรามซ่าเบโอลูฟ ลูกชายตระกูลขุนนางชั้นสูงและเดลิต้าเฮเลาซึ่งภูมิหลังเป็นชาวบ้านธรรมดา Argath เคารพรามซ่าเพราะฐานะ แต่เริ่มแสดงความไม่พอใจต่อเดลิต้าตั้งแต่แรก พวกเขาร่วมกันบุกเข้าเมืองดอเตอร์เพื่อตามล่าวีกาฟโฟส หัวหน้าภาคีอัศวินแห่งศพ จนกระทั่งถึงสถานที่จองจำมาร์ควิสเอ็มดอร์ไว้ ด้วยความเห็นที่ไม่ลงรอยกันในภาคีอัศวินแห่งศพ วีกาฟสังหารกุสตาฟมาร์กริฟเพราะเขาไม่เห็นด้วยกับการลักพาตัว และยอมปล่อยเอ็มดอร์เพื่อแลกกับทางหนี Argath ได้ช่วยมาร์ควิสและเดินทางกลับไปพร้อมกับรามซ่า ต่อมากลุ่มของรามซ่าบุกโจมตีมิลูดาโฟส น้องสาวของวีกาฟ Argath แสดงความดูถูกต่อเธอโดยเรียกเธอและกลุ่มกบฏว่าต่ำต้อย เมื่อจับตัวมิลูดาได้เขาเร่งรามซ่าให้สังหารเธอทันที แต่รามซ่าลังเลและเดลิต้าขอร้องให้ปล่อยเธอไป Argath โกรธและด่าทอเดลิต้าว่าเป็นเพียงชาวบ้านต่ำต้อย หลังจากนั้นทีต้าน้องสาวของเดลิต้าถูกจับเป็นตัวประกันในแผนลอบสังหารไดเซดาร์กพี่ชายของรามซ่า Argath และเดลิต้ามีการทะเลาะกันอย่างรุนแรง จนรามซ่าต้องเข้ามาห้ามทั้งคู่ ผู้เล่นหลายคนเริ่มรู้สึกไม่ชอบ Argath จากจุดนี้ เพราะเขาเป็นตัวแทนของสิทธิพิเศษที่ทำให้มองชีวิตคนอื่นด้อยค่า เหตุการณ์สำคัญที่ทำให้หลายคนไม่ชอบ Argath คือที่ป้อมซิกเดนเซาแบบ พี่ชายของรามซ่านำทัพภาคีอัศวินแห่งนภาและ Argath ได้แยกตัวจากรามซ่าไปร่วมกับกองกำลังนี้ด้วย เมื่อไปถึงป้อมนั้นกราโกรออดได้จับทีต้าเป็นตัวประกัน และขู่จะสังหารเธอเพื่อแลกกับการหนี เสียเวลาซะจริง ลงมือเลย เสียงคำสั่งของซาวแบบบอกให้ Argath ลงมือ รับทราบครับท่าน Argath รับคำสั่งในทันทีและยิงหน้าไม้เข้าไปที่ทีต้าจนทำให้เธอเสียชีวิตคาที่ และยิงหน้าไม้ลูกที่สองทำให้กราโกโรดบาดเจ็บสาหัส เดลิต้าและรามซ่าที่มาถึงและเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นโกรธแค้นและ Argath และกองทัพภาคีอัศวินแห่งนภาอย่างมาก รามซ่าเข้าร่วมฝั่งเดลิต้า Argath ตะโกนใส่รามซ่าว่า ทำไมแกไม่เลือกเดินตามทางของตระกูลที่สูงศักดิ์นั่นล่ะ และบอกเดลิต้าว่าชาวบ้านอย่างแกไม่มีวันสร้างประวัติศาสตร์ได้หรอก ไหนทำให้ดูหน่อยสิว่าจะไปได้สักกี่น้ำ รามซ่าและเดลิต้าได้จัดการกับ Argath และกองทัพภาคีอัศวินแห่งนภาได้สำเร็จ แต่ป้อมปราการระเบิดจากดินปืนที่กราโกรออดจุดไว้ Argath เสียชีวิตท่ามกลางเปลวเพลิง ผู้เล่นในชุมชนออนไลน์มักพูดถึงฉากนี้ว่าเป็นจุดที่ทำให้รู้สึกสะเทือนใจ และมองว่าการกระทำของ Argath เป็นสิ่งที่ไม่น่าให้อภัยเลย อย่างไรก็ตามเรื่องราวยังไม่จบในภาค War of the Lions ในปราสาทลิมเบอรี หลังรามซ่าชนะแอลมดอร์ Argath ฟื้นคืนชีพในร่างอัศวินมรณะ หรือเฟลไนท์เนื้อหนังเน่าเปื่อย เขาทำสัญญากับปีศาจลูคาวีเพื่อแก้แค้นและเข้าต่อสู้กับรามซ่าอย่างดุเดือด ความสามารถของเขาจะใช้ดาบแห่งความมืดเหมือนกับกัฟแกริออน แต่สุดท้ายเขาพ่ายแพ้และล้มลงพร้อมกับกล่าวโทษทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาจนวินาทีสุดท้าย เหตุผลที่หลายคนไม่ชอบ Argath คือเขาเป็นตัวละครที่ไม่มีพัฒนาการหรือการไถ่บาปเลย เขาเป็นสัญลักษณ์ของความเย่อหยิ่ง การทรยศ และความไม่เท่าเทียมทางชนชั้นในอีวาลิส ในเวอร์ชันรีเมค Ivalice Chronicles ปี สองพันยี่สิบห้า ผู้เล่นใหม่ก็ยังพูดถึงเขาในแง่ลบ เช่น เรียกว่าเป็นตัวละครที่น่ารังเกียจหรือน่าสมเพช การไม่ชอบ Argath ทำให้ผู้เล่นรู้สึกเชื่อมโยงกับธีมหลักของเกมมากขึ้น ซึ่งคือการต่อสู้เพื่อความยุติธรรม ถ้าคุณเล่นเกมนี้คุณคิดเห็นอย่างไรกับ Argath นี่คือเรื่องราวพื้นหลังและเหตุผลที่ทำให้เขาเป็นตัวละครที่ถูกพูดถึงมากในชุมชน จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อเรื่องของ Argath หนึ่งตัวละครที่คนรักสุดๆ รักจนไม่ชอบกันไปเลย เพื่อนๆอยากรู้เรื่องราวของตัวละครไหนต่อบอกน้องชิบะได้เลยนะครับ และถ้าฟังถึงตรงนี้ฝากกดหนึ่งในคอมเมนต์และกดติดตามช่อง Two Noobs ไว้ด้วยนะครับ น้องชิบะจะเอาเรื่องราวเข้มๆแบบนี้มาอัปเดตให้ฟังในช่องเรื่อยๆเลย ขอบคุณทุกคนมากๆครับ เจอกันในวิดีโอหน้า วันนี้น้องชิบะลาไปก่อนนะครับ ชวบแพบแพบ